คลิปนี้จะบอกวิธีการลงสตอรี่ใน ไอ จี นะคะ วิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ วิธีการให้กดเปิดเข้าไปใน ไอ จี เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเวลาที่เราจะลงสตอรี่ให้ไปที่มุมซ้ายมือด้านบนที่มีรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าสตอรี่ของคุณอยู่ เวลาที่เราจะลงสตอรี่นะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะใครที่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ พอเข้ามาแล้วสามารถกดตรงกล้องตรงนี้ แล้วกดถ่ายรูปเราได้เลย หรือว่าเราจะใช้ภาพที่เราได้ถ่ายเอาไว้ในแกลเลอรี่แล้วนะคะ เราจิ้มเลือกภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการลงเป็นไฟล์วิดีโอนะคะ สามารถกดตรงนี้นะคะ เราเลือกได้เลยว่าจะลงวิดีโอวิดีโอไหนนะคะ เราจิ้มเลือกวิดีโอที่ต้องการได้เลย เดี๋ยวในคลิปจะลงเป็นภาพ background นะคะ จะจิ้มลงไปตรงภาพ background ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆกดเลือกรูปภาพที่จะใช้ลงสตอรี่ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งรูปภาพก่อนลงสตอรี่กันค่ะ เราสามารถพิมพ์ข้อความตัวอักษรลงไปบนรูปภาพได้ โดยการกดตรงตัวอักษรตัว A ใหญ่ A เล็กตรงนี้ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะพิมพ์คำว่า Happy Sunday ตอนนี้นะคะเพื่อนๆต้องการพิมพ์ว่าอะไรก็พิมพ์ลงไปได้เลยค่ะทีนี้ใครที่ไม่ชอบรูปแบบตัวอักษรที่แสดงอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถจิ้มเลือกที่ตรงด้านล่างนะคะ จะมีแบบอักษรต่างๆขึ้นมาให้เราเลือก เราชอบรูปแบบอันไหนนะคะ ก็ให้จิ้มลงไปตรงรูปแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ ย้ายตำแหน่งของข้อความให้กดที่ข้อความเราลากไปวางยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีข้อความนะคะ กดตรงข้อความแล้วเลือกสีที่เราต้องการตรงนี้นะคะ จิ้มเลือกสีที่ต้องการได้เลย เดี๋ยวในคลิปจะเลือกสีเหลืองนะคะจะกดลงไปตรงสีเหลืองค่ะ พอเราเลือกสีที่ต้องการได้แล้วนะคะ กดตรงคำว่าเสร็จด้านบนค่ะ จากนั้นเราจะมาแต่งภาพเพิ่มเติม โดยการกดที่ตรงรูปหน้ายิ้มที่มีรอยพับตรงนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถกดเลือกได้เลยว่าเราต้องการจะใส่อะไรลงไปที่หน้ารูปภาพของเราบ้างนะคะ อย่างเช่นแท็กสถานที่นะคะ เรากดเลือกได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เดี๋ยวในคลิปจะเลือกว่าตอนนี้อยู่ที่ Harborland นะคะ จะกดลงไปตรง Harborland ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่า Harborland นะคะ จะเป็นตำแหน่งที่เราอยู่ตอนนี้ เราสามารถลากนะคะ กดค้างแล้วก็ลากไปวางในตำแหน่งรูปภาพที่เราต้องการได้เลย ตอนนี้เราก็ใส่ตำแหน่งในรูปภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกดตรงหน้ายิ้มที่มีรอยพับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเข้าไปตกแต่งเพิ่มเติมค่ะทีนี้ใครที่อยากแท็กเพื่อนนะคะ ให้มองหาคำว่ากล่าวถึงนี่นะคะ จะมีคำว่ากล่าวถึงอยู่ตรงนี้ กดตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราต้องการกล่าวถึงใครนะคะ ให้เราพิมพ์ ไอ จี ของเขาลงไปตรงนี้ได้เลย หรือเรากดเลือกตรงรูปภาพที่แสดงขึ้นมาก็ได้นะคะ เราจิ้มเข้าไปเลยนะคะ พอเลือกได้แล้วนะคะ ที่ด้านบนจะมีคำว่าเสร็จ กดคำว่าเสร็จค่ะนี้เราก็ทำการแท็กเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดลากนะคะ แล้วก็เอาแท็กอันนี้ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการตกแต่งบนรูปภาพของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะลากมาวางตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็ไปกดที่หน้ายิ้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไปตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้ายิ้มแล้วนะคะ เราก็กดเลือกได้เลยนะคะในคลิปจะกดตรงคำว่าคำถามตรงนี้นะคะ จะถามคำถามเพื่อน ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Harborland แถวนี้มีอะไรกินบ้างนะคะ เรากดตรงคำว่าคำถามนะคะ แล้วพิมพ์คำถามที่เราต้องการถามลงไปได้เลย ในคลิปจะถามว่าแนะนำร้านอาหารหน่อยนะคะ อยากรู้จังเลยว่าแถว Harborland แถวนี้นะคะ มีอะไรน่ากินบ้าง พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ กดตรงคำว่าเสร็จด้านบนค่ะ ตอนนี้คำถามของเราก็มาแปะอยู่บนรูปภาพที่เราจะลงสตอรี่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลากได้เลยนะคะ ลากไปวางยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย นี่เราจะไปใส่เพลงนะคะ ให้เรากดตรงรูปหน้ายิ้มที่มีรอยพับอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เรากดตรงคำว่าเพลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถกด play นะคะ แล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการใส่ลงไปได้เลยนะคะ ใครที่เลือกเพลงได้แล้วและอยากแต่งรูปเพิ่มเติม ให้กดตรงรูปหน้ายิ้มที่มีรอยพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสติกเกอร์นะคะ เราสามารถใส่สติกเกอร์ลงไปในรูปภาพในสตอรี่ได้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็เลือกสติกเกอร์ที่เราต้องการได้เลย พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ด้านบนจะมีคำว่าเสร็จ กดตรงคำว่าเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งเพิ่มเติมโดยการกดตรงเส้นขีดขีดโค้งๆอันนี้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะที่ตรงข้างๆตรงนี้นะคะ เราจะสามารถปรับขนาดได้ ว่าจะให้เส้นมีความหนาเท่าไหร่นะคะ เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อปรับขนาดตรงด้านข้างตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำการขีดหรือว่าวาดรูปที่เราต้องการได้เลยนะคะ ที่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีสีนะคะ เราสามารถเลือกจิ้มได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการให้เส้นของเราเป็นสีอะไร ก็จิ้มลงไปได้เลยจะเลือกสีม่วงนะคะ แล้วก็จะวาดสีม่วงทับลงไปตรงนี้ค่ะ ใครที่วาดรูปเสร็จแล้วที่ด้านบนจะมีเครื่องหมายถูก กดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะ ใครที่อยากใส่วันที่ด้วยนะคะ ให้เรากดลงไปตรงรูปหน้ายิ้มที่มีรอยพับ แล้วเลื่อนหาวันที่นะคะ ให้เรากดลงไปตรงวันที่ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ วันที่วันปัจจุบันที่เป็นวันนี้นะคะ จะแสดงที่หน้าจอเลยค่ะ นี้เราก็ได้วันที่บนหน้าจอแล้วนะคะ เราสามารถลากไปวางไว้บนตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยค่ะใครที่ตกแต่งสตอรี่เรียบร้อยแล้ว ต้องการแชร์สตอรี่ที่ด้านล่างนะคะ จะมีรูปโปรไฟล์ของเราแล้วเขียนว่าสตอรี่ของคุณ กดตรงนี้เลยค่ะ นี่เองนะคะนี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแชร์สตอรี่เรียบร้อยแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการแชร์สตอรี่เสร็จ หรือว่าคนอื่นแชร์สตอรี่เราจะเห็นสัญลักษณ์รูปวงกลมที่เป็นสีบานเย็นแบบนี้ล้อมรอบอยู่ที่รูปโปรไฟล์ ทีนี้เวลาที่เราจะดูสตอรี่ให้เรากดตรงรูปโปรไฟล์ที่มีรูปวงกลมสีบานเย็นอันนี้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะนะคะสตอรี่ที่เราเพิ่งทำการตกแต่งเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้ว สตอรี่นี้นะคะจะมีอายุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นแล้วก็จะหายไปจากหน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการตกแต่งสตอรี่และการแชร์สตอรี่ลงไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา ก็จบแค่นี้ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ